If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคืออยู่กับผมไอตีสล็อตกระดิ่งเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมก็คืออยู่กับไอกิเลนเวนนี่เช่นเคยกันเลยหลายเช่นเคยแล้วเกินกูหลายเคยเขาเรียกว่า อ่ะโอเคก็มาดูกันดีกว่านะครับผม นี่เป็นกลุ่มแจ้งเกมนะท่านผู้ชมใครอยากดูช่วงเวลาหรือว่าเข้าพูดคุยและเป็นเทคนิคต่างๆนะก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมจัดไป พกมาสามร้อยนะซื้อเมื่อวานไม่ได้เล่นนะไม่ได้เลยนะครับเสียไม่ใช่อะไร <laughs> มาวันนี้มันต้องมาแล้วผมลงทุนสามร้อยขออนุญาตเลยแล้วกัน bet สามแล้วกันสิบหมุน ไม่รีบร้อนไม่รีบร้อน ไม่รีบเลย เทอร์โบล้างความจากไรสักหน่อยแล้วกันเพื่อนเอ๋ย ถือ ไหลเคงจัดจังหวะนี้ โชว์ไปโชว์ไปโชว์ เป็นห้านะผม ยอดเผื่อติดเผื่อติด อ่ะเจมาก่อน อืม โอ้โหเฮ้ยสวยมาบ้างแล้วมาบ้างแล้วหรือว่าจะไหลหรือว่าจะไหลจังหวะนี้สามสิบมาก่อนนะผมเปิดซิงโอ้ยลูฟี่มาเออ มันได้แบบนานแหละเพื่อนเอ้ยสวยงามอ่ะ จัดตรงจัดไปนะผมฟรีแรกมาดูกันว่ามันจะมาเลยหรือไม่นะ แปดหมุน ขอแบบคำนวณเก็บคูณก่อนเก็บสแต็กคูณก่อนได้ตั้งคูณสองมานี่น่าจะคุ้มค่านะผม <coughs> โอ้โหได้ได้หมุนฟรีเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โชว์ไปครับผมโอเคมาจังหวะนี้ว่ายังไงเบบี กระเทิบไปเนี่ย ฟื้ฟลาฟฟื้ฟลาฟอือค่อนข้างจะเทือนเลยนะเนี่ย ซัวไป แล้วคิดว่าเงียบจัด จังหวะนี้โอ้โหอย่าบอกว่านะหนึ่งบาทนะเพื่อนคือไม่ได้อย่าบอกหรอกคือได้หนึ่งบาทเลยอะครับผมดอกนี้โอ้ my god สิบเอ็ดหมุนแคบโชว์แบบ <laughs> เกลือจริงอันนี้ไม่ติงนางโอ้โห my god เปิดซิงมันก็แบบ ฮัลโหลเฮฮัลโหลฮากันเลย มึงเล่นกูเลยเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วนะมึงแจกสักหน่อยขอร้องขอร้องเลย ได้โปรดนะฟังฉันสักคำได้ไหม อ่ะล้างความจังไรกันก่อนนะผมอุ้ยมามาเหอะมาเหอะเออสวยงามครับผมพวงหรีดพวงกุญแจตอนด้วยถุงเงินถุงถังถุงทอง ประกาศดองเสริมเข้าไปลูกเอบอกลูกเคมานะผมจังหวะนี้ไหลไปลูกเคมาเออเยี่ยมยอดเยี่ยมยุด หนึ่งหนึ่งสองนะมาโอเคกลับมาเท่าทุนเดี๋ยวเอ้ย ยังโกงยังเกลือ เค็มแต่ดี เจริญกันแล้วพวกเราวันนี้ เอาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเกลือเลยช่วงนี้คนในกลุ่มเขาเริ่มเกลือกันแล้วนะ วันนี้เราขอแบบนอกคอกได้ไหมแต่ขอโทษโชว์เข้าไปหน่อยสักนิดสักหน่อยแล้วกันช่วงนี้คือไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะผมก็จะปั่นสัก เท่าไหร่เดี๋ยวได้สักเอาขึ้นพันก่อนแล้วกันตอนนี้ เออขึ้นสิบเคนี่คือต้องน่าใช้เวลานานนะผมซึ่งไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้เอาหน่อยเอาหน่อย speedrun speedrun ขอสักสองสาม เคก็พอนะผมสามร้อยเนี่ยน่าจะได้เยอะแล้วนะสามสองสาม เค เนี่ย ห้า เค นี่คือน่าจะแบบแจมบงแจมโบ จะพยายามให้ได้ ห้า เค แล้วกันอ่ะ ตั้งเป้าไว้ก่อนปาล์มเข้าไปคูณสามมาเหอะรอบนี้อ่ะฟรีรอบที่สองนะเว้ยเฮ้ย เออแจกแต่หมุนนี่เคเอ้ยคูณสี่นะผมแล้วก็เลยเก้าหมุนมามามาหน่อยมาหน่อย สวบไป กาสวบไปหนึ่งที โอเค ชวบ โชช้าโชเช ฮัลโหลเบบีทำไมเงียบจังวันนี้ อือหือ มาหน่อยมาหน่อยตีมือสุดท้ายเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นไว้คุยกันนะผมจอดจอดหน่อย จอดตัวอะไรก็ได้แพงๆปั๊มก็ไปลูกคีทุยลูกเคว่ะลูกคีลูกจีลูกจี จะจะไปเคอย่างเดียวเลยกู เฮ้ย ใส่ที่ว่ามันเงียบปะดีละดวงเอ้ย โอ้โห ไม่ก็สองฟรีติดๆนะขึ้นง่าย เม็ดไวสไตล์ฟรีสปินเกมนี้นะไอกิเลนเบนเจ็ดสิบเอ็ดไม่ก็ bet สิบไม่ไม่เกรงใจ bet สิบบาทกูเลยอะ ยังวนเวียนอยู่ที่สามร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยหยอดเป็น bet สามสิบสักทีหนึ่งนะเพราะว่ามันเกลืออยู่นานแล้วนะท่านผู้ชมคิดว่าไงอุ้ยเราขึ้นฟรีอีกกูว่ามาแน่ดอกนี้ ผมต้องมาผมต้องมา มาเหอะมาเหอะขอร้องได้คูณด้วยได้คูณหนึ่งนะ ไปเริ่มเลยแล้วกันอย่ารีรออย่ารอช้าเพื่อนเอ้ยเพื่อนเลิฟเพื่อนรักกันเล็มโหด โอ้โห เอาจริงๆครับเพื่อนนะ ทำไมรอบนี้มันค่อนข้างจะไปทางทะเลเกลือ เกลือเลยอันเนี้ย เอาหน่อย โชว์ประสิทธิภาพหน่อยนะ ผมว่าเรามีดีนะครับ คุณกิเลนนะ ได้โปรดเลยกราบเท้าประจักษ์ครับประดิษฐ์ มาเนาะอู้ยช่วงเดียวมึงเอ้ย บักหัวเอ้ย เล่นไปบ่นไปเฮ้ยถ้าตายกูเอายังไงยังไงมีแถมมีแถมไหมมีแถมไหมขอหน่อยดอกสุดท้ายเลยเพื่อนเอ้ย ปั๊ม เกลือเกลือเค็มเค็มจิตเค็มจัง ไม่ไหวแล้วดอกสุดท้ายมีอะไรแบบโชว์ไหมโชว์ให้ดูหน่อยโอ้ my god อ่า แปดสิบสี่เกลือสามรอบติดมันไส้เพิ่ม bet เลยมาเพราะว่ามันเกลือนานเกินไปแล้ว มาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย ต่อต่อต่อไหมต่อครับผมแล้วก็มีวายเชื่อมนะผมช่องสองสามสี่โอ้ไม่ก็ตามเข้าไปโอ้โหปากกาศลอยเต็มหน้าจอสี่พัน ยอดติดไปสามสิบครับผม ฟรีเฟอร์ไม่ได้เท่าผมก็บอกเลยดอกนี้คืออลังการงานล่างมากครับโอ้โหคือฟรีสามรอบนี่แม่งแบบไม่ได้เท่าฟรีไม่ได้ฟรีอะปะ ไม่ได้เท่าดอกนี้เลยนะ ดอกเดียวเสียวทั้งคืนจริงๆโอเคครับผม สี่จุดเก้าเค โอ้ my god นะครับผมโอเคท่านผู้ชมพอเลยไม่ไหวแล้วผมคือฟรีเกลือนะครับคือสามรอบติดนะครับก็เลยลองหยอด bet สามสิบดูเพราะมันเกลืออยู่นานสรุปติดเฉย แล้วก็เนี่ยแหละครับผมเป็นการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆนะท่านผู้ชมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจเฮียกันด้วยนะผมอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรก ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ